วันนี้อะไรอีกทำตามคำเรียกร้องนะคะ มาดูเพื่อนๆวันนี้ อีกแล้วอีกแล้วไส้ ไส้กรอกหมูยาวๆ กับมันฝรั่งขูดครั้งที่แล้วอาทิตย์ที่แล้ววิก็ทำไปอีกแล้ว คลิกเข้ามาดูค่ะ แต่ตามใจ ตามใจไส้กรอกรุสติ วิจะขูดมันฝรั่งมันฝรั่งต้องนำไปต้มก่อนค่อยมา ค่อยมา อบเนยนะคะ ค่อยไปดูค่อยมาขูด วิจะ บางคนก็จะอาจจะขูดสดๆเลยก็ได้ ตามไปดู ฝีมือ แต่ Vivi อยากทาน อะไร อันนี้เมนูของ ฝาชีเรียกร้อง แต่ Vivi จะทาน อยาก Vivi หิว ไปได้อะโวคาโด อะโวคาโดอะไร รสน้ำผึ้ง อะโวคาโด ดูมือ Vivi ตัดสั้นแล้ว อะโวคาโด รสน้ำผึ้ง อะโวคาโดทานกับ โอ้ย พูดมาแล้วก็น้ำลายไหล เมลอน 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 แตงไทยก็มีอะโวคาโดจะทำกับ แซลมอน แซลมอนอะโวคาโด แค่นี้ไม่ต้องทานข้าว หุ่นคุณจะดีอะโวคาโดมีเขามีสารใน เขามีวิตามินโอเมก้าสูงในตัวของเขาอะโวคาโดมีหลายเผ่าพันธุ์ใช่ อะโวคาโด น้องที่เมืองไทยก็ปลูกใช่ไหมคะ นะคะ แผนกวิตามินซีอันนี้ก็ Vivi ชอบผักผลไม้นะคะ สุขภาพ สร้างคอลลาเจนให้กับตัวเอง นะ แก่ก็แก่หัวก็งอกแบบมีคุณภาพ <laughs> ไปไปไป Vivi จะทำอะโวคาโดส่วนตัวของ Vivi แต่อันนี้ ฝรั่งทำไมเขาฝรั่งฝรั่งฝรั่งกระซิบกระซาบ แล้วมีฝรั่งเขา จะทำ ไส้กรอกกับรุสตินะคะ Vivi จะไปทำ ไปเลยไปต้ม ไปต้มมันฝรั่งก่อนวิจะมาขูดแล้วเพราะว่ามันรวดเร็วทันใจ ต้มยังต้มแล้วต้มแล้วต้มแล้วค่ะ ต้มแล้ว ต้มทานหนึ่งคนเราไม่ต้องต้มหมดนะคะ แค่นี้นะคะ ต้มก่อนค่อยมาขูด ค่อยมาขูดใช่ไหม ไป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  ภาระในหน้าที่ทำ สี่ห้าวันนี้ยี่ห้ายี่หก อีกห้าวันก็บินแล้วบินวิจะไปพักผ่อน ที่จะไปลงเรือที่อิตาลีแล้วค่ะ วันที่หนึ่งก็ไปเลย วันที่หนึ่งจะลงเรือจะไปประเทศอิตาลีแล้วก็ไม่รู้ ไปดู หลายๆที่เราจะอัปเดตให้ดูว่าไปที่ไหนมั่งนะคะ เมนูไส้กรอกหมูกับ มันฝรั่งติดตามนะคะเพื่อนๆ